การที่หนึ่ง จะเป็นขั้นตอนของการ บูชาพระรัตนตรัยด้วยการกระทำประทักษิณ ขั้นตอนที่สองจะเป็นขั้นตอนของการถวาย ราชสักการะถวายบูชาและอาลัย เบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ ขั้นตอนที่สามจะเป็นขั้นตอนเจริญพระพุทธมนต์ ฉลองหน้า และขั้นตอนที่สี่จะเป็นขั้นตอนเชิญผ้าไตรพระราชทาน และการบรรพชาอุปสมบทในพระอุโบสถ ขณะนี้ พระสงฆ์ในร่มบารมีของเจ้าประคุณสมเด็จเจ้าวาดอุปัชฌาย์ กำลังนำกุลบุตรชาวศรีลังกาผู้มีศรัทธามาอุปสมบท ทำประทักษิณรอบพระอุโบสถ เสมือนหนึ่งเข้าเฝ้าองค์สมเด็จพระบรมศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยมีคณะข้าราชการ ชั้นผู้ใหญ่ อุบาสกอุบาสิกา และญาติพี่น้อง ตลอดจนคณะศิษย์ในเจ้าพระคุณเป็นผู้แทนของรัฐบาล ในการที่ ก่อให้เกิดพิธีอันเป็นมหากุศลในครั้งนี้ รวมถึงท่านอดีตเอกอัครราชทูตข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ของกระทรวงการต่างประเทศ อีกหลายท่าน ท่านเอกอัครราชทูตถวายสักการะแด่พระเดชพระคุณพระธรรมวชิรปาโมกข์องค์ประธานสงฆ์องค์แทนเจ้าพระคุณสมเด็จเจ้าวาด จากนั้นท่านพลตำรวจเอกอัคราเดชพิมลศรีนายตำรวจราชองครักษ์พิเศษจุดเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัย ท่านพลตำรวจเอกอัคราเดชพิมลศรีนายตำรวจราชองครักษ์พิเศษ เป็นผู้มีความจงรักภักดี และมีศรัทธามั่นคงในพระพุทธศาสนา ผู้ที่จะถวายสักการะเป็นลำดับที่สาม เรียนเชิญประธานนาคกุลบุตรชาวศรีลังกาผู้ ได้รับมอบหมายเป็นประธานท่านปัญญาโชโต กุลบุตรชาวศรีลังกาผู้มีศรัทธาสมัครใจมาขอการบรรพชาอุปสมบทในร่มบารมีเจ้าพระคุณสมเด็จครั้งนี้มีจำนวน เก้าสิบสาม หน้าจากจำนวนผู้มีศรัทธามาสมัครถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าหน้า นับเป็นการพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะตติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะ
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม เมื่อสำนักพระราชวัง ได้ออกแถลงการเรื่อง สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สวรรคต ณ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทย เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ยี่สิบเอ็ดนาที ด้วยพระอาการอันสงบ สิริพระชนมพรรษาที่ปีที่ เก้าสิบสาม นับเป็นความวิปโยคที่ยิ่งใหญ่ ของปวงชนชาวไทยทั้งประเทศ ข้าพระพุทธเจ้า นายไพฑูรย์มหาพนาภรณ์ เอกอัครราชทูตณกรุงโคลัมโบ พร้อมด้วยพระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่า และกุลบุตรชาวศรีลังกา ที่ได้มาชุมนุมกันอย่างพร้อมเพรียง ณ มณฑลพิธีแห่งนี้ ต่างมีความโทมนัสเป็นอย่างยิ่ง และขอน้อมจิตตั้งมั่น แสดงออกถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เป็นล้นพ้นอย่างหาที่สุดมิได้ ตลอดระยะเวลาอันยาวนาน ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงอุทิศกำลังพระวรกาย บำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อประโยชน์สุขของอาณาประชาราษฎร์ ด้วยพระราชปณิธานอันแน่วแน่ เจริญรอยตามพระยุคลบาท และทรงงานเคียงคู่พระบารมี พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราช บรมนาถบพิตร ก่อเกิดเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หลากหลายโครงการ ยังประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชนมาอย่างต่อเนื่องยาวนาน พระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทย มากมายล้นพ้นหาที่สุดมิได้เพียงใด ความวิปโยคอาลัยของพระสงฆ์นิกรชาวไทย ก็มากมายท่วมท้นหาที่สุดมิได้เพียงนั้น ในวาระพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลสตมวารหนึ่งร้อยวัน ข้าพระพุทธเจ้า พร้อมด้วยคณะข้าราชการและเจ้าหน้าที่กระทรวงการต่างประเทศ สถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงโคลัมโบ ประเทศศรีลังกา กุลบุตรชาวศรีลังกา และสาธุชนทุกหมู่เหล่า รวมทั้งคณะสงฆ์วัดเทพศิรินทราวาส ต่างมีความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ จึงขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม อุทิศถวายพระราชกุศล ด้วยการบรรพชาอุปสมบทกุลบุตรชาวศรีลังกา จำนวน เก้าสิบสาม คนในครั้งนี้ ขอดวงทิพยวิญญาณของพระองค์ ซึ่งสถิตในสวงสวรรค์ โปรดแผ่พระเมตตา อภิบาลคุ้มครอง ราชอาณาจักรไทย ประชาชนชาวไทย และปวงข้าพระพุทธเจ้า ให้มีสันติสุข ดุจดังที่เคยมีมา ภายใต้ร่มพระบารมี และข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอตั้งสัต สัตยาธิฐาน จะเจริญรอยตามพระยุคลบาท สืบสานพระราชปณิธาน และพระราชสวนีทุกประการ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
หมดตรง พัก ประธานในพิธี จุดเครื่องทองน้อยถวายเป็นราชบูชากล่าวคำถวายราชสักการะถวายอาลัยด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแล้วเชิญนั่ง
บัลลัง เสเสปะตะเวโภกะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคัมปัตโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังเตเตปะทังทินาปะทังทินานิกตวานรบันตันเทปะทังทิเน ยันโตโพธิยาโมเรสักยานังนัน ตโตเอวังตวังวิจโยโห
ในร่มบารมีเจ้าพระคุณสมเด็จพระธีรญาณมุนี เจ้าวาดวัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหารองค์ประธาน ถวายพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรมวชิระปาโมกข์องค์ประธานสงฆ์ในพิธี ประพรมน้ำ
วานลพันตัน ปัทากิเน ภ ตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสตาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสตาโสทิภวันตุเตภ
สิบแปดคุณกามินินะฮะบันดวะนะครับ สิบเก้าคุณมายุระ และยี่สิบนะฮะคุณชยกุมารนะครับ โอ้เหนื่อยเลยครับเพราะว่ามันไม่ใช่ภาษาผม มิสเตอร์ชีวันทินะ เบรัตนะนะแล้วก็ มิสเตอร์ชีวันทินี่เป็นมิสเตอร์ Embassy of ศรีลังกานะครับ แล้วก็สิบเจ็ดนี่ท่านกามินิบันดวะ สิบเก้าท่านมายุระนะครับนามสกุลไม่ทราบนะฮะยี่สิบท่านชยกุมารนะครับ ถ้าผิดพลาดอย่างไรเมื่อกุลบุตรศรีลังกาศรัทธาบวช บุญยิ่งยวดในพระพุทธศาสนา ถวาย เป็นเครื่องราชสักการะ แด่สมเด็จพระพันปีเนื่องเป็นมหาทายกมหาทายิกาผู้มีศรัทธามาก เรียนเชิญพ่อนาค ห้าท่านนะครับ อุบาสกอุบาสิกาคู่หนึ่งผู้ถึงพร้อมจึงโสภาสง่างาม นะคนที่ทำบุญมากๆนะชีวิตก็จะมีความสุขมีความเจริญทั้งทางโลกทางธรรม ต่อไปเรียนเชิญท่านจุลามณีชาติสุวรรณนะครับ ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ นะฮะ และ ท่านวิชัยชาติสุวรรณ นะครับ ท่านจุลามณีชาติสุวรรณนั้นเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศและเป็นอดีตเอกอัครราชทูตณกรุงโคลัมโบนะครับ เรียนเชิญพร้อมกับท่านวิชัยชาติสุวรรณสองท่านเรียนเชิญครับ ต้องกราบขออภัย นะครับได้กำหนดที่จะเรียนเชิญท่านไว้ในกำหนดการสำคัญนี้นะครับเมื่อสักครู่ ท่านพรศักดิ์พรศักดิ์ท่านพรศักดิ์พรสุขสว่างนะครับท่านพรศักดิ์พรสุขสว่างขอได้เชิญครับ
น้องทหารออกเลย อ่าเดี๋ยวรอพร้อมกันนะครับ
ชุดต่อไปเตรียมเลยนะครับ
รอพร้อมกัน
คุณสัลพี ครับเรียนเชิญโยมแม่สิริเพ็ญสมสัมพันธ์นะครับ แห่งโรงพยาบาลแพทย์ปัญญาซึ่งเป็นมหาอุบาสิกาผู้มีศรัทธามากนะครับ โยมแม่สิริเพ็ญสมสัมพันธ์ในรอบต่อไปนะครับในรอบต่อไปเจ้าที่ดูแม่สิริเพ็ญด้วยนะครับ นี้ครับ เมื่อผมบอกว่าหนึ่งสองสามให้สาธุทันทีเลยนะครับหนึ่งสองสาม สาธุเสียงดังได้บุญเยอะเทวดาอนุโมทนา เทวดานี่ถ้าแสงสว่างจ้าอย่างนี้ท่านมองไม่เห็นนะเพราะท่านมีกายทิพย์เทวดาจะรับรู้โดยเสียงครับ โดยเสียง เช่นตอนที่พระพุทธเจ้าแสดงธรรมจักรจบนี่ เทวดาส่งเสียงไปจนถึงพรหมโลก เพราะฉะนั้นเมื่อเราส่งเสียงสาธุเนี่ยเทวดาจะอนุโมทนาหนึ่งสองสามสาธุ ครับต่อไปเป็นบุคคลสำคัญนะครับบุคคลสำคัญ ท่านเอกอัครราชทูตนฤทธิ์โลดเฟื่องระบินนะครับเรียนเชิญท่านทูตครับและท่านทำเช่นนี้ติดต่อกันมาสิบกว่าปีแล้ว มีผู้อุปสมบท โดย วิธีอันเป็นกุศลนี้ ยี่สิบกว่ารุ่น ประมาณ สามพัน กว่าองค์ สำหรับชาวศรีลังกานั้นนี่เป็นรุ่นที่สาม หลวงพ่อสมเด็จไม่ใช่นั่งอยู่ที่กุฏิแล้วก็สั่งให้คนไปเอาคนมาบวชไม่ใช่ ก่อนหน้าที่จะมีการบวชชาวศรีลังกาหลวงพ่อสมเด็จไป ได้รับเมตตาจากหลวงพ่อสมเด็จเจ้าวาดสมเด็จพระเทพยามุนี ซึ่งได้บรรลุองค์ท่านแล้วงานเช่นนี้ก็จะเกิดขึ้นเหมือนกัน ขอเทพเทวา หลายขอบุญกุศลนี้จงสำเร็จแด่หลวงพ่อสมเด็จให้มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงมีความเจริญในพระพุทธศาสนามีความเจริญในธรรมของพระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยยิ่งโดยยิ่งโดยยิ่งขึ้นไปโดยที่หลวงปู่สมเด็จโชคลาภ จะขออนุโมทนาน้องๆที่ๆในส่วนของสังฆนาการพิธีการ นับตั้งแต่ท่านคือจะเล่น
මෙහෙම වැඳ ගන්න. වැඳගෙන ඉන්න, සිවුරු අරගෙන වැඳගෙන ඉන්න. අන්න හරි. ඒසහම් බන්තේ කියන්නේ. ඔක්කොමලා එකට කියන්න.
เตสหัมบันติ จิรตุปรินิพพุตัมปิ ตัมภะคะวันตังสรณังกัจฉามิ ธัมมัญจะภิกขุสังฆัญจะ ตติยหัมบันติตัสสะภะคะวะโต ธัมมวินเยปะปัจจัง ตติยหังสัมปทัง ติยัมปิหัมบันติสุจิรปริ
พระพุทธเจ้านั้นทรงมีพระคุณความดีคือทรงมีพระปัญญาปรีชาฉลาด สามารถรอบรู้ในสิ่งที่ควรรู้ควรเห็น สิ่งที่เป็นคุณและเป็นโทษ สิ่งที่เป็นประโยชน์และไม่ใช่ประโยชน์ ตลอดถึง ทรงตรัสรู้อริยสัจทั้งสี่ประการ โดยที่ไม่ได้มีผู้ใดเป็นครูอาจารย์สั่งสอน ส่วนนี้เป็นพระปัญญาคุณ
ඔබ මේ කරන බුදුරජාණන් වහන්සේ උදෙසා කරනු ලබන කාරණාව පිළිබඳවත්, ඒ වගේම මෙම ඇති වී ඇති අප රැජින කෙරෙහි කරන ගෞරවනීය දැක්වීම පිළිබඳව අපි ඉතාමත්ම සතුටට පත් වෙනවා. ඒ වගේම මේ කරන කාරණය අනුව ඔබගේ ජීවිතයටත් යහපත් දැහැමි ජීවිතයක් ගත කිරීමට අවස්ථාව උදා වන බව හොඳින් මතක
ทรงมีพระฤทัยเปี่ยมด้วยความเมตตากรุณาในหมู่สัตว์ ผู้ซึ่งเร่าร้อนอยู่ด้วยเพลิงกิเลสและกองทุกข์ ทรงแสดงธรรมสั่งสอน โปรดเวไนยกรเหล่านั้นให้ได้สดับรับฟังและประพฤติปฏิบัติตาม จนสามารถดับเพลิงกิเลสและกองทุกข์ได้ โดยที่ไม่ได้ทรงเห็นกับความทุกข์ยากลำบากก็มองด้วยนิวรณ์ห้าชื่อว่าสมาธิ
පාසල් පද්ධතිය තුල සිට මේ දක්වාම ඔබ සියලු දෙනාම හොඳින් සමත භාවනාව සහ අනිකුත් භාවනාව වඩනවා වඩලා ඇති බව මම කල්පනා කරනවා.
ความทำทิฏฐิของตนให้ถูกต้องตามความเป็นจริงชื่อว่าปัญญา
සියලු දෙනාම හොඳින් අවබෝධ
กล่าวคือมรรคผลนิพพานใด มรรคผลนิพพานนั้นชื่อว่าปฏิเวทธรรม เพราะเป็นคุณที่ผู้ปฏิบัติจะพึงรู้แจ้งแทงตลอดได้ด้วยปัญญาของตน
මේ කරන කාරණාව අනුව ඔබගේ මානසික සුවය සහ ඉතාමත්ම කාරුණිකව කරන මේ සියලුම සත්කාර වලින් අපි සියලු දෙනාටම පින් අනුමෝදන් වෙන බව හොඳින් මතක තබා ගන්න. ආදී කරන කටයුතු කරනොත් අපිට ඉතාමත්ම ඉදිරියේදී හොඳින් අපි සියලු දෙනා.